โอ้ยโรซี่เอ้ย เกเกโรซี่เก เกเกโรซี่เกไหนไหนเก เกเก เก เกเก คำ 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 แสดงว่าไม่อันนี้แซ่บ แม่ถือไปหายสัน เห็ดหยังนี่พี่น้องคือเห็ดไข่ไข่มุกแท้นี่ เห็ดไข่มุกจ้ะพี่น้อง นี่คือเห็ดไข่มุกจ้ะพี่น้องแต่เออแล่นไปใส่ เห็ดไข่มุกเห็ดไข่มุก โอ้ยขาเพิ่นเน่าเบิดเนาะ เห็ดไข่มุกนี่ขาเพิ่นมักเน่าได้ค่ะพี่น้อง เนี่ย ขามักเน่า เกิดบ่หลายดอกจ้ะพี่น้องเกิดดอกเดียว เดี๋ยวหาเดี๋ยวหา ไปต่อจ้ะพี่น้องเฮ้ยอิหยังนั่นเห็ดหยังนั่นพี่น้อง เห็ดอิหยังนี่ เห็ดไข่มุกยังน้อยๆอยู่บ่ เห็ดไข่มุก นิ่มแล้วไปต่อจ้า เคียมันขึ้นมาค่ะพี่น้อง <laughs> เคียมันขึ้นมาพอดี มีดอกเดียวสันเด้ พี่น้องเห็ดก็เริ่มห่างแล้วล่ะจ้า อุ้ยนี่จ้ะพี่น้องดอกน้อยๆมันดอกน้อยๆมัน ดอกน้อยๆแกงแซ่บดอกน้อยๆ หาเคลียร์เอกก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง แม่นบ่นี่ แม่นบ่นี่ บ่แม่น ห่วยโลดสิเอ้ยโอ้ยแต่ว่าเฮ็ดหยังดอกเว้ย โอ้ยนี่พี่น้องดอกหนึงพี่น้องเคลียร์ไปเคลียร์มา เคลียร์ไปเคลียร์มาเพราะว่ามันเดี๋ยวเห็นยากแต่จ้ะพี่อุ้ยนี่จ้ะพี่น้องดอกหนึง นี่จ้ะพี่น้อง สงสัยต้องใส่ไม้สั้นๆนั่งเคลียร์ได้เด้อค่ะ อืมเนี่ยค่ะได้งามๆสองดอก งามงามงาม หาไม้สั่นเคลียร์ดีกว่าจ้ะพี่น้อง เคลียร์ปิ่นขึ้นมามันอันนี้เนาะ ต่อจ้า พี่น้อง พ้อเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ เอาอันนี้ออกก่อน ฮะ <laughs> มันบัง นี่พี่น้องนี่ เห็ดผึ้งหวานเห็ดผึ้งหวาน มองนี้จ้ะพี่น้องมองนี้ดอกหนึงเดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ นี่พี่น้อง เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวานอันนั้นมาจ้ะพี่น้อง ที่มันจะออกก่อน ก่อนเห็ดผึ้งหวานแท้ๆเฮาน่ะแม่จ้ะ ทั้งพี่จ้ะพี่น้องดอกหนึ่ง อืม โอ้ย นี่จ้ะพี่น้อง งามๆเลย หวานดีเด้ โอ้ยเอาได้บ่นอนี่ โอ้ยทากกินเกือบเบิด ทากกินเกือบเบิดโอ้ยพี่น้องทั้งพี่ยังมีอีกค่ะพี่น้อง ทั้งพี่จ้ะพี่น้องทั้งพี่มีอีก ทั้งพี่จ้ะ หาหมองตั้งกระตาก่อนจ้ะ นี่ นี่นี่ นี่นี่ โอ้ย นี่ โอ้ตาย เนี่ย นี่พี่น้องเบิ่ง ดอกนี้งาม เดี๋ยวหาอีกค่ะพี่น้อง ปีที่แล้วเพิ่นออกหลายได้บ่นี่ แต่ว่าเยาบ่ได้เก็บไปกิน ฮาพี่น้องเบิ่งเยาตัดขาออกหลายโพดเนาะ เสียดายเนาะ ขอบว่ามันใส่มือข้างเดียวจ้ะพี่น้องเด้อ เยาเหลียวหากันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะพออีกจ้ะ มีดอกเอาได้บ่น้อพี่น้องมีดอกเอาได้บ่เอาได้อยู่จ้ะพี่น้องดอกนี้ นี่ก็จะเอาจ้ะนี่ เอา นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ย ย่ำเมื่อย นี่จ้า โอ้ย ถือกันแง่ตอดขาละบัดพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง เอา ไปต่อจ้ะพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องดอกหนึ่ง นี่ดอกอันนี้ก็เป็นดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องดินแตกพอวอจ้ะ นี่จ้า มีอีกบ่เนาะ งามเนาะคือเห็ดกอเนาะพี่น้องเนาะ ข้างเทิงบ่มีบ่ ย่างไปเบิ่งข้างเทิง หาก่อนเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ หาก่อน เห็ดไข่มุกจ้ะพี่น้องเห็ดไข่มุก เห็ดไข่มุกจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะเห็ดไข่มุกจ้ะ มันแตก แตกแยกเป็นสองดอก แฝดเนาะ นี่ ต้องคอยไปแต่งขา เห็ดไข่มุก ออกบ่หลายพี่น้องห่างๆห่างๆบ่มี ไปต่อกันเลยจ้า นี่พี่น้อง มันสั้นจ้ะพี่น้อง สั้นมันสั้น สั้นกิ่งดิง นึกว่าสิบ่เกิดได้ค่ะบ่เนี่ย ปีที่แล้วมาพอตอนเฒ่า นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง มองนี่ มองนี่มันสั้นขึ้นยากเดี๋ยวสิเก็บเอาสะก่อนจงว่าแต่ดอกน้อยๆน้อยๆพ่อ นี่ค่ะพี่น้องมันสั้นจริงๆยังสิค่ะลงไปบ่ได้ได้น่ะ <laughs> หาเบิ่งก่อนเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่ามันทายยาก นี่ค่ะพี่น้องดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องงามงาม งามเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง งามคัก ทั้งพี่ เห็นอยู่เออ เห็นอยู่แวบๆทั้งพี่จ้ะพี่น้อง โอ้ตายตายกิ่งลงตาราง <laughs> กิ่งลงตารางแล้วจ้ะพี่น้อง จังคอยนำไปเก็บเอา นี่ค่ะพี่น้องดอกหนึ่งอยู่ในขี้ดินพี่ดอกน้อยๆจังสีมันแกงแสบ ใส่กระตา เมื่อยเศร้าแหบแหบ โอ้ย แหบแหบจ้ะพี่น้อง ได้ล่ะ นึกว่ามันเจ้าของสิไปเหยียบเห็ดอีก นี่จ้ะพี่น้องมันกิ่งลงมา จ้า โอ้ยพี่น้องพออีกดอกหนึ่ง มาเห็นเราสิ นี่ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง อืม นี่ ฝรั่งอยู่นี่เขาเจ้าบอกว่า เฮ็ดกินได้ก็เฮ็ดกินบ่ได้ให้ซิมเบิง ซิมเบิง อ่าแต่ว่าบ่ให้กลืน แต่ว่าเพิ่นเพิ่นบ่ให้กลืนจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะปลาเป็นจังซี่ล่ะค่ะปลา เป็นไม้อันนี้ที่ที่ เห็นมันเกิดเฮ็ดอันเนี้ย ปีกายนี่โอ้ยบานเต็มนึง จ้าพี่น้องไปต่อกันเลยจ้า ปิดกล่องเนี่ยมาพอทั้งพี่อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ต้องว่างดีๆก่อนค่ะพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวมันกิ่งตกคว้าง มันสั้นค่ะพี่น้อง โอ้นั่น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 เห็นบอค่ะพี่น้องกิ่งลงไปแล้วหอดไซเนาะบานนี่พี่น้องเอ้ยพูดน่ะ ป้าดหอดบักไก่นึงจ้ะพี่น้องเดี๋ยวน้ำเปียวกันเด้อ น้ำเปียวกันจ้ะจ้ะพี่น้องดอกหนึ่งเดี๋ยวบ่ตัดขาดอกจ้ะ เดี๋ยวมันกิ่งลงตะล่างอีกมันสั้น นะพี่น้องเบิ่ง งามงาม นี่ ตะปูตะปิอยู่ เฮ็ดไหม ต้องค่อยไปตัดขา เพราะว่าเห็ดมันปูบ่ได้ตัดขา สิไปตัดอยู่หมองอันนั้นให้ให้มันเป็นเสื้อนะคะพี่น้อง หมองอันมีมอดหลายๆหมองใกล้ๆอันทาง ทางสิเมื่อบานเนี่ยค่ะ เมื่อย ปีนสั้นหลายเมื่อยพี่น้องเบิ้ง เบิ้ง สั้นนะค่ะมันสั้นมันได้เมื่อย ไปต่อกันเลยจ้า พ้ออีกแล้วจ้ะพี่น้อง พ้ออีกแล้วนี่ค่ะพี่น้อง นี่นี่ พ้ออีกแล้ว ใส่กระตาจ้ะพี่น้อง เอาย่าขึ้นไปทั้งเทิงมันแมนบ่ ทั้งเทิงแมนบ่ ไปเบิ่งก่อนจ้ะพี่น้อง ตั้งค่อยสิบ่ได้เปิดกล้องดู แมนบ่บุ โอ้ยบ่แมน บ่แมนจ้ะ แสดงว่ามีดอกเดียว ย่างต่อจ้ะพี่น้อง บืนหม้อต่อไป บืนหม้อต่อไปจ้า ไปต่อจ้า เก็บจ้ะพี่น้อง เก็บเก็บ เก็บคือเก่าล่ะจ้า นี่ก็สิเก็บจ้ะพี่น้อง เย้ากะสิ เดี๋ยวเบิ่งทางเทิงก่อนจ้ะ โอ้ทางเทิงยังมีอยู่จ้ะพี่น้อง ทางเทิง มันสั้นจ้ะพี่น้องยากแน่เด้อจ้ะพี่น้องเด้อมันสั้นอันนี้อันนี้มีแนวกินจ้ะพี่น้อง มีแนวกินมัน ว่าสิเก็บมื้อวันศุกร์มื้อนี้ เก็บไปซะก่อนจ้ะ มื้ออื่นค่ะบ่ว่าง เพราะว่าเสียงเพิ่นบอกว่า สิไปแต่เช้าแม่ค่ะ ไปธุระแต่เช้า ธุระไสบุนี่ค่ะพี่น้อง ดอกหนึ่ง โอ้ย อืมเทิงๆใหญ่ละจ้ะพี่น้องดอกนี่ใหญ่ละ โอ้ยพี่น้องทั้งที่ใหญ่แล้ว นี่ค่ะพี่น้อง ใหญ่แล้ว พี่พี่น้องเบิ้งใหญ่ล่ะ ใหญ่แล้วใหญ่แล้วเดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้องเด้อนั่งคักๆก่อนค่ะพี่น้องปวดขา เออ น้ำปักมือ นี่จ้ะพี่น้อง น้ำปักมือค่ะพี่น้อง โอ้ยนะจักห้อยอีหยังเตะแน่จักห้อยอีหยัง แน่ดอกพี่น้องเอ้ยเว้ย พี่น้องเดี๋ยวกันเด้อจ้ะ ตั้งตาบก่อน นี่จ้ะพี่น้อง นี่ มันแห้ง แห้ง โอ้ย เดี๋ยวข้างในเพิ่นใหญ่ ก็สิเหลียวเห็นอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะข้างในกำลังน้อยๆอยู่ก็มีจ้ะพี่น้องเห็นบ่ น้อยๆอยู่ให้เพิ่นใหญ่ซะก่อนบ่เคลียร์ดอกว่าจ้ะ อันหมองเป็นแป้นนี่อัน ถืออีหยังกินเบิด ไปต่อจ้ะพี่น้อง พี่น้องทั้งพี่ใหญ่เบิดล่ะ ดอกแห้งเบิดพร้อมไหม เก็บจ้ะพี่น้องนี่ นี่ค่ะพี่น้องใหญ่เบิดล่ะ ดอกแห้งเบิดล่ะ นี่จ้ะพี่น้องน้ำไหลได้ทั้งนี่ มันสั้นพร้อม นี่จ้ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง ใหญ่เบิดแล้ว รถสีจะลงไปได้ โอ้ยรถสีมันเหยียบอุ๊ยรถสีจะลงไป แน่ตายละบัดนี้ เมื่อยค่ะพี่น้องไปเอาลูกขึ้นมาลูกหอยต้องแต่งอยู่เออ น้ำปักมือ เออ น้ำปักมือ โอ้ยพี่น้องมันแห้งคัก เก็บเอาเบิดโลดมันแห้ง นี่ค่ะพี่เออ น้ำเนี่ย สมาสร้างลีดีแท้น้ำเนี่ย พี่พี่น้องเบิ่ง ดอกบักไง โอ้ยมึงเนี่ย พี่น้องมันเย้าเหยียบหรือหมาเหยียบมุนปุยปุย โอ้ยเสียดายเด้พูดอะ ดอกบักไง นี่ค่ะพี่น้อง แม่นเบิดเลยจ้ะพี่น้องเนี่ย นี่ เก็บเอา บ่มีคนขึ้นมาดอกค่ะ แต่ว่ามันแห้งแล้วเลยเก็บเอาพี่ดาพี่น้อง แต่ดอกใหญ่ๆมันย่าไปตัดอยู่บ้านย่าก็เอาเสื่อนมาถิ่มลงปลาได้ค่ะพี่น้องเอ้ย ต้องขอโทษขออภัยบ่ได้ตัดให้เบิ่ง ให้บ่จะไปตัดอยู่บ้านให้เบิ่งกับบ่รู้จ้ะพี่น้อง เนาะพี่น้องก็อาจสิเห็น อัน ตัดขาเห็นเออ อยากสิเห็น ตัดขาเห็ดให้เบิ่งเนาะ ยังมีลูก แล้วก็เลยบ่ได้อัน ตั้งโทรศัพท์ได้แต่พี่น้องเบิ่งแต่ดอกใหญ่ๆคลิปนี้ยันได้ เฮ็ดสองคลิปอยู่ ยันได้ว่างสองคลิปอยู่ค่ะพี่น้อง มันยาวนะ เออตอนนี้ก็น้ำปักละค่ะพี่น้องเอ้ย เออ เออ น้ำน้ำน้ำโอ้เจ็บมือบ่ละพี่น้องเบิ่ง น้ำปัก พี่ค่ะพี่น้องมาเบิ่งตั้งพี่ เออเออเออน้ำของแขน เดี๋ยวพี่น้องมันแต่ดอกใหญ่ๆดอกใหญ่แล้ว นี่ เคลียร์เบิ่งก่อน <laughs> โดดสิ ตกลงไปหอยหอยตองแตงเนาะ ได้ไปเอาลูกขึ้นมา หอยตองแตงอยู่เนาะ มันก็ได้ ก็คือว่า <laughs> ขั้นบ่อันมัดใส่แอวเพิ่นก็บ่หอยตองแตงดอกเนาะ โอ้ยเคลียร์ยากนะพี่น้องเอ้ย มัดใส่แอวที่เพิ่นเลยหอยตองแตง อ้าพี่น้อง จังใด เบิ่งขาสิลงไปจังไดบ่พี่น้อง อุ้มลูกลงไปได้เนี่ย สนามเกาะมัน มีอีกบ่น้อทางนี้ เนาะ ฮะ แต่พี่น้อง มากับแบล็กกี้ก่อนจังค่อยสิมาเคลียร์เบิ่งคักๆมัน มือไม่ สิเอาตั้งแต่ไอ้เจ้าแบล็กกี้มาดอกจ้ะ เอาลูกน้อยมานะมันยาก จะไปต่อกันเลยจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้อง ใหญ่แน่เหรอเด้นี่ ใหญ่แน่เหรอเด้พี่น้องเอ้ย ใหญ่เย้าเด้นี่ใหญ่เย้าเด้นี่ ฮะ นี่จ้ะพี่น้อง สองดอก สองดอก นี่ เจ้าสิขึ้นมาทั้งพี่มาเอาพี่ ใหญ่ไปเนาะ ไว้ก่อนไว้ก่อนมันบังอยู่ นี่ โอ้ยอันนี้ส่งคือสีบัวย่างเก็บเอาเลยเก็บเอาเลย บ่เห็นหุง นี่จ้า ข้างเทิงบ่มี ข้างเทิงบ่มี แบกกี้ ขึ้นมานั่งเฮ็ดแม่จังใด ฮะ คือขึ้นมานั่งเฮ็ดแม่ บ่แม่นข้อหักเบิดแล้วบ่ ไปจ้าพี่น้องไปต่อจ้ะ ต่อจ้ะ ลงไปก่อน พี่เอากระตามาใส่ก่อนจ้ะพี่น้อง กระตากระตา เอากระตามาใส่เห็ด หมู่บ้านนี่อัน บ่ได้บ่ได้ลวกเห็ดไว้ได้จ้ะพี่น้อง หมู่บ้านเมื่อไปเมื่อยหลายไปหดน้ำพักแดดแห้งคัก เมื่อย มาลวกยามมื้อเช้าค่ะพี่น้องเห็ดก็ได้ ไปต่อกันจ้า เก็บก่อนจ้ะพี่น้องแฟนไอเติร์ดอยู่เพิ่นเกิดน่ะ นี่พี่น้องเว้ย สีซ้ำ เก็บเอาเบิดมึงนี่ เออ ได้อยู่จ้ะพี่น้อง ได้อยู่ มองสั้นๆนี่ ทางพุ่น จังคอยย่างไปเบิ่งมัน เพราะว่าหมูดุดมุน หมูดุดมุนไอ้ปุ้ยทั้งนั้น ไปจ้ะพี่น้อง พี่น้องเอ้ย เกิดงามเกิดตีคักพี่น้องเนี่ยมองนี้นะ ผู้นาดอกน้อยๆมันจะเอาน้ำพิษไว้ข้างล่างก็มีค่ะพี่น้องเบิ้ง ปีที่แล้วนี่นะออกเทละดอกสองดอก จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะนี่จ้ะน้อยๆแน่ๆน้อยๆแน่ๆมีเบิด เฮ้ยพี่น้องข้างเทิงนี่มันสิออกบ่ฮึ ข้างเทิงนี่มันสิออกบ่ นี่จ้ะพี่น้องป๊าด กำลังออกน้อยๆแน่ๆเต็มนึงค่ะพี่น้อง แล้วหากินแต่น้ำมันข้างทางปีที่แล้วก็ได้กินน้ำมันข้างทาง อันนี้ก็แม่นบ่นะ นะ ดอกไม้ก็งาม นะ ดอกไม้อันนี้แต่มันมันงามนะไปปลูกไว้ในบ้านมันสิอันนี้บ่ สิหกบ่ ข้างเทิงมันเป็นตามีเนาะพี่น้องเนาะถ้ามันมีทั้งสิมันสิมีน้ำข้างๆทาง ก็บ่เข้าใจคือกันค่ะพี่น้องเฮ็ดทางบ้านย่อมันสิออกน้ำข้างๆทางในโคกในป่าอีหลีมันก็บ่ค่อยออกหรอกจ้ะ อันปีที่แล้วมันออกหอดทั้งพี่เด้ ทั้งพี่ก็ออก นี่ ทั้งพี่ก็ออก แต่บงนี่ยังบ่ทันได้ออกหรือว่ามันออกแล้วแต่ว่ายังทันตะเปาะตะแปะอยู่กับบ่จัก เนาะค่ะพี่น้อง โอ้ย มาบ้านนั้น มา ได้จูงได้ยกม้ากับพ้องแล้วเนาะบาดที่นี่ ไปจ้ะพี่น้อง ไปต่อจ้ะเดี๋ยวเย้าก็สีลาพี่น้องบันนี้สะดอกเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเย้าลาพี่น้องบันนี้ซะกว่าเพราะว่า หมองพุ่นมันแดดค่ะพี่น้องมันบ่มีบอนว่างเนาะ จ้ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะพี่น้องเย้าก็ได้เห็ดเนาะค่ะมี มีเห็ดเพิงเนาะค่ะเห็ดเพิงอีหยังก็เห็ดเพิงหวานเนาะดอกเห็ดก็ดอกบักใหญ่ค่ะพี่น้องเนาะดอกเห็ดดอกบักใหญ่ ก็มีเนาะค่ะพี่น้องเนาะแล้วเจ้าของเหยียบไปนํเนาะค่ะบ่เหลียวเห็นจ้ะพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะวิวบรรยากาศในป่ากะเป็นจังซี่ค่ะพี่น้อง เป็นจังซี่ตรงนี้ก็เป็นคลองน้ำค่ะ ที่เอาเอาอันกระเทียมป่ามาปลูกไว้แต่เป็นคลองน้ำฝั่งฝั่งพุ่นแต่ว่ามันเป็นคลองสั้นเนาะค่ะเนาะเจ้าก็เอาแต่กระเทียมป่ามาปลูกไว้คือกันเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ากะ ปีหน้าคงสิยังบ่ทันได้เก็บดอกค่ะก็สิเป็นปีหน้าปีปีตึงปีฮื้อปีฮื้อปีตึงพุ่นแล้วเนาะค่ะเนาะจะพ้อกันคลิปใหม่ค่ะพี่น้องบ๊ายบายจ้า